สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็เหมือนเดิมนะก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันเนี่ยผมก็มีอะไรจะรบกวนทุกๆคนนิดนึงนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยกันละกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันนี้พร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นข่าวแรกกับบทสัมภาษณ์ของมาร์ตินคีโอนอดีตนักเตะเก่าของอาร์เซนอลกันก่อนเลยกันละกันนะครับล่าสุดแกได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าการโวยวายใส่ผู้ตัดสินของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันน่าจะเป็นการโวยวายที่มีผลกระทบกับผู้ตัดสินมากที่สุดในเกาะอังกฤษแล้วนะครับ ก็สำหรับข่าวนี้นะครับยังคงวนเวียนอยู่กับข่าวหลังเกมระหว่างลิเวอร์พูลพบกับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมล่าสุดเมื่อคืนวานที่ผ่านมานั่นแหละ ซึ่งหลังเกมนะครับทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับว่าแกเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ประมาณว่าไปแหกปากโวยวายใส่ผู้ตัดสินอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็มีการเรียกร้องจากกูรูหลายๆคนว่าควรที่จะเรียกเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเข้ามาพูดคุยและอาจจะมีการลงโทษเพื่อที่ทำให้เขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่มันดีขึ้นกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับและล่าสุดเนี่ยมาร์ตินคีโอนอดีตนักเตะเก่าของสโมสรอาร์เซนอลแกก็ได้ออกมาพูดถึงทางเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับ โดยแกให้สัมภาษณ์เอาไว้กับสื่ออย่าง Talksport ประมาณว่า ผมรู้สึกว่าการโวยวายของทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะส่งผลกระทบกับผู้จัดการทีมมากที่สุดในเกาะอังกฤษเลยก็ว่าได้นะ คุณสังเกตดูสิก่อนหน้านี้ก็มีการโวยวาย ของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาแต่ผมไม่เห็นมีใครสนใจคำพูดของเขาบ้างเลยรวมถึงผู้จัดการทีมอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดมิเกลอาร์เตต้ารวมถึงไลอันเมสันทุกๆคนก็แสดงอารมณ์ออกมาแต่ก็ไม่มีใครสนใจพวกเขา แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือทุกๆครั้งที่เจอร์เก้นคล็อปพูดอะไรออกมาเขามักจะมีผลกระทบกับการตัดสินของ ผู้ตัดสินข้างสนามในทันทีรวมถึงหลังเกมในหลังจากนั้นด้วย ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยไม่ว่าใครพูดอะไรก็แล้วแต่กรรมการมักจะไม่ค่อยใส่ใจกับคำพูดของพวกเขาแต่มันแตกต่างจากทางเจอร์เก้นคล็อป ที่เวลาเขาพูดอะไรออกมาทุกๆคนก็มักจะสนใจในคำพูดของเขาอยู่ตลอดเวลาและนั่นเป็นผลกระทบกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นอย่างมาก มาร์ตินคีโอนอดีตแข้งกองหลังของสโมสรไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแกก็วิเคราะห์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยดีกว่านะครับล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีอดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลท่านหนึ่งได้ออกมาวิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยควรที่จะดึงไอ้เจ้ามอยเซสไซเซโดเข้ามาร่วมทัพนะครับถ้าหากอยากจะยกระดับแข้งในตำแหน่งกองกลางขึ้นมาให้มันมากกว่านี้นะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้ามอยเซสไซเซโดนะครับแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้สัก หนึ่งถึงสอง ซีซั่นนะครับแกก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักมากๆเลยนะครับกับสโมสรลิเวอร์พูลนี่แหละเพียงแต่ในตอนนั้นนะครับดูเหมือนว่าทางสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเนี่ยจะตั้งราคาของแกสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับทำให้ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยคิดว่ามันแพงเวอร์มากจนเกินไปนะครับก็เลยถอนตัวออกมาจากดีลนี้ซะ เพียงแต่อย่างที่ทุกๆคนรู้กันนะครับในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้มันก็ถึงเวลาจริงๆแล้วแหละที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจำเป็นจะต้องโละแล้วก็เปลี่ยนแข้งในตำแหน่งกองกลางหลายต่อหลายคนนะครับเพราะจะมีหลายๆแข้งที่กำลังจะหมดสัญญากับทีม แล้วก็จำเป็นจะต้องดึงแข้งกองกลางหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพมากกว่าหนึ่งคนนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีไอ้เจ้ามอยเซสไซเซโดเป็นเป้าหมายของทางเจอร์เกนคล็อปด้วย ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีอดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลอย่างจอห์นบาร์นได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าถ้าหากลิเวอร์พูลอยากจะเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางเนี่ยไอ้เจ้ามอยเซสไซเซโดก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ โดยแกเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณว่า ผมคิดว่ามอยเซสไซเซโดจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับสโมสรลิเวอร์พูล เขาจะสามารถเล่นให้เข้ากับระบบของทางเจอร์เกนคล็อปได้ในทันที เขาเป็นนักเตะที่พร้อมจะทำงานหนักให้กับทีมลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเจมส์มิลเนอร์ฟาบินโญแล้วก็จอร์จินโยไวนาดุมนั่นแหละ การมีนักเตะอย่างไซเซโดในแผงมิดฟิลด์จะทำให้ไอ้เจ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็แอนดรูว์โรเบิร์ตสันสามารถสอดแทรกแล้วก็เติมเกมรุกได้อย่างรวดเร็วเพราะความแข็งแกร่งจากแดนกลาง ดังนั้นการมีนักเตะอย่างเขาอยู่ในทีมถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลที่ต้องการการพัฒนาอย่างจริงจัง จอห์นบานแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้มาต่อกับข่าวตลาดนักเตะกันหน่อยดีกว่านะครับมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่กำลังสนใจนักเตะอย่างอาเมลเบลล่าคอปซับนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เล่นเป็นกองหลังให้กับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะ ก็สำหรับไอ้เจ้าอาเมลเบลล่าคอปซัมนะครับชื่ออ่านโคตรยากเลยนะครับ ปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะแล้วก็ถูกสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยดึงเข้ามาร่วมทัพเมื่อช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมานี่เองนะครับ เพียงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมีโอกาสสุ่มเสี่ยงมากๆที่จะตกลงไปเล่นใน รายการแชมเปี้ยนชิพนะครับทำให้น่าจะมีนักเตะหลายต่อหลายคนที่อาจจะย้ายออกจากทีมนะครับเพราะบางคนเนี่ยก็อยากที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อยู่เหมือนเช่นเดิมนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือไอ้เจ้าอาเมลเบลล่าคอซัมคนนี้นี่แหละ และล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีนักข่าวที่ชื่อว่าดีนโจนนะครับซึ่งถือว่ามีความน่าเชื่อถือสูงพอสมควรนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้เนี่ยมีสองสโมสรยักษ์ใหญ่ในอังกฤษกำลังเกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่นะครับทีมแรกก็คือลิเวอร์พูลและทีมต่อไปก็คืออาร์เซนอลนั่นเองนะครับโดยดีนโจนเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างกิฟมีสปอตเอาไว้ประมาณว่า ระดับผลงานของเบลล่าเนี่ยต้องยอมรับว่าค่อนข้างน่าพอใจเลยนะครับในซีซั่นนี้ ซึ่งมันสวนทางกับผลงานโดยรวมของสโมสรอย่างสิ้นเชิง ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะถูกดึงตัวออกจากสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์ที่จะจบลงนี้นั่นแหละ ซึ่งสิ่งที่ผมรู้มาก็คือสโมสรลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งทีมที่กำลังเกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างห่างๆนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะจริงจังกับแข้งรายนี้มากหรือน้อยแค่ไหน แล้วก็จะมีสโมสรอาร์เซนอลอีกหนึ่งทีมที่พวกเขาเนี่ยก็เคยเกาะติดสถานการณ์ของแข้งรายนี้มาแล้วหนึ่งครั้ง ซึ่งถ้าหากจะถามว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลหรือว่าอาร์เซนอลดูเหมือนจะจริงจังกับแข้งรายนี้มากที่สุด ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะ เพราะพวกเขาเนี่ยเคยมีการพูดคุยกันมาแล้วในก่อนหน้านี้ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆว่าในสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เขาจะย้ายไปอยู่กับสโมสรไหนระหว่างอาร์เซนอลหรือว่าจะเป็นทางด้านลิเวอร์พูลมันน่าสนใจจริงๆ ดีนโจนแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากจะถามว่าแล้วนักเตะคนนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ มันมีสื่ออย่างคัทออฟไซด์นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าถ้ามีการซื้อขายเกิดขึ้นเนี่ยราคาค่าตัวมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับ อายุก็เพิ่งจะ ยี่สิบเอ็ด ปี แถมก็มีประสบการณ์เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้ว และถ้าหากสโมสรลิเวอร์พูลหรือว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยอยากจะหาแข้งหน้าใหม่ที่จะเข้ามาแทนโจเอลมาติปในแบบระยะยาวนะครับ บางทีแข้งคนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาปิดท้ายกับข่าวงานเข้าของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็เจอร์เกนคล็อปกันหน่อยดีกว่านะครับ มีการเปิดเผยว่าทางฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเตรียมที่จะมีการสอบสวนพฤติกรรมของทางเจอร์เกนคล็อปนะครับ และไม่แน่อาจจะมีการตัดแต้มสโมสรลิเวอร์พูลเกิดขึ้นด้วยนะครับ โอ้ my god ก็สำหรับทางเจอร์เกนคล็อปนะครับในตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับ เกี่ยวกับประเด็นที่เกมล่าสุด ที่แกเนี่ยดันไปโมโหโกธาใส่ทางพอลเทนี่ผู้ตัดสินนะครับ ซึ่งหลังเกมเจอร์เกนคล็อปก็ยังไม่หนำใจนะครับ ได้ออกมาบ่นด้วยว่าพอลเทนี่เนี่ยน่าจะมีปัญหาอะไรกับสโมสรลิเวอร์พูลอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เจอร์เกนคล็อปเนี่ย ถูกบรรดาหลายๆกูรูออกมาโจมตีอย่างหนักเลยนะครับ ว่าทำพฤติกรรมที่มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ในฐานะที่เป็นถึง ผู้จัดการทีมของสโมสรลิเวอร์พูลนะ ซึ่งล่าสุดนะครับมันมีหลายๆสื่อในเกาะอังกฤษเนี่ยไม่ว่าจะเป็น goal dot com The Mirror อ่า Liverpool Echo อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้รายงานข่าวออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับ ประมาณว่าในเร็วๆนี้เนี่ยทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เตรียมที่จะเรียกเจอร์เกนคล็อปเข้าไปพูดคุยกันนะครับ แล้วก็สอบถามความจริงที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในตอนที่เจอร์เกนคล็อปเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับพอลเทนี่นะครับทำไมหลังเกมเจอร์เกนคล็อปแกต้องออกมาโวยวายอะไรขนาดนั้น รวมถึงน่าจะมีการตักเตือนพฤติกรรมของทางเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ควรที่จะไปทำพฤติกรรมอะไรแบบนี้ออกหน้าสื่ออีกต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปสามารถอธิบายในตอนที่คุยกับพอลเทนี่ได้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นและขอโทษขอโพยเขาเนี่ย ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็น่าจะไม่มีบทลงโทษอะไรนะครับแต่ถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปยังคงปากแข็งไม่ยอมขอโทษเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลอาจจะโดนปรับเงินเป็นเงินจำนวนหนึ่งนะครับรวมถึงถ้าหาก จะโดนโทษที่มันหนักกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะรวมไปถึงตัดแต้มด้วยนะครับซึ่งถ้าหากมันเกิดโดนตัดแต้มขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งเลยนะครับ อ่าก็ติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยถูกเรียกเข้าไปพูดคุยกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษแล้วจะมีบทลงโทษอะไรออกมาในหลังจากนั้นนะครับและถ้าหากมีความเคลื่อนไหวใดๆเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะรีบเอาข่าวมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันแล้วกันนะครับ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยผมก็มีอะไรจะรบกวนทุกๆคนอีกสักหนึ่งรอบกันแล้วกันนะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยกันละกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะครับขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและราตรีสวัสดิ์ครับ